สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะของขวัญกัน เราเริ่มกันที่อันนี้ก่อน
ของผู้ใด
เฮ้ย นี่มันเกินปุยมุย อันนี้คือ มาเริ่มแกะกันเลย อันนี้คือเคสโทรศัพท์ โอ้ น่ารักเด้อ อันนี้คือแบบ เขาอะไรนะ Powerpuff Girl ใช่ไหม ใช่แหละ
ต่อไปทีจะได้มีกล่องใส่
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โอ้
แกะเลย
ทำไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ดีเป็นอยู่ เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย อัลบั้มใหม่ แกะก่อนแกะ
เฮ้ยเอาไว้ unbox
เอ้า แงะไปแล้ว สู้ๆนะ เฮ้ย คือน่ารักมาก ส่วนอันนี้คืออัลบั้มอมกนะ อมกปะ อุ้ย อมกเวอร์
อันนี้เป็นคนที่ฝากไว้ให้แม่ที่สกายวอล์ก
อมกเวอร์ ที่ อ๋อหรอ
แม่ก็ไม่รู้ว่าคือผู้ใด
อันนี้คือจาก Netflix นะคะ เห็นไหมป้ายใหญ่ๆ Netflix เป็นอะไรหล่นอะโอเค นี่ มาจาก Netflix โอ๊ย ทาดาทุกคนดูสิ Netflix Happy Birthday Dear I from Netflix เย้
อยากดูข้างในไหม
อยากดูข้างในไหม นี่ทุกคนมาแล้ว ทาดา ของขวัญจาก Netflix เดี๋ยวจะแกะให้ดู วันนี้ energy อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งไปถ่ายละครมานะคะทุกคน
TikTok ต้องมา
แต่คือแบบคอนเทนต์ TikTok มันต้องมาแล้วปะ คอนเทนต์ TikTok มันต้องมาแล้วปะ ชัวร์แล้วล่ะ
มองเห็นเหรอ
อุ้ยแต่น่ารักเห็นนะ แต่เนี้ยเราใช้อันนี้ไม่เป็น เนี่ย มันคืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีแบบน่าจะลำโพงแหละมั้ง มันกดแม่มันคือลำโพงนะ มันคือลำโพงหุ้ย เท่อะจ้าบมากเดี๋ยวไม่ไปลองเล่น อันนี้ก็คือขวดน้ำ
แก้วน้ำ
อ๋อแก้วน้ำ แล้วก็
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
โอเค
อ่ะสิ่งนี้แล้วกันสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ ทุกคนคะแค่เราได้เห็นรูปจีซองเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกตื้นตันใจ เฮ้ยคือข้างในมันมีอะไร แอบส่องแอบส่อง อุ๊ยเป็นสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์จ้า อยากเห็นน้องอะมาไลฟ์แกะจังครับทางร้านเราเองเป็นแฟนคลับ ร้านเหรอร้านส่งมาให้เหรอเนี่ยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า อันนี้คือเป็นอัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่ง <laughs> ก็คือเห็นแหละ มีคนส่งอัลบั้มนี้มา2คนแล้ว อ๋อ แล้วก็อันนี้อันเดียวกันเลย เป็นอันเดียวกันเลย เลิศแต่สิ่งที่มากมายกว่านั้น มันคือสิ่งนี้ มันคือขนมที่อร่อยที่สุดในโลกแต่มันเสียหรือยังก่อนเขาส่งมาตั้งแต่วันไหนคะ ไม่แน่ใจ
ไม่เสียหรอก
ไม่เสียหรอกถ้าเราคิดว่ามันไม่เสียแม่บอก ขอบคุณนะครับ
แบบนี้
ไหน จริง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 เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ หนังสือเหรอ มีการ์ดอู้เอ้ย อู้ สวัสดีฮะผมเอา photobook ท้องฟ้าของเดือนเมษายนกับพฤษภามาให้ เกินปุยมุย คือแบบ พี่คนนี้ใช่คนเดียวกับที่แบบเหมือนเคยได้เมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ นี่ทุกคนเราชอบมากด้วยความที่เราแบบเป็นคนอินกับท้องฟ้า อุ้ยน่ารักจัง อุ้ยท้องฟ้านี้น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยจ้ะ <laughs> ท้องฟ้าน่ารักมากเลยอู้ เกินปุ้มปุ้ย เกินปุ้มปุ้ยคะเกินปุ้มปุ้ยนะ ว้าว อุ้ยดีจังขอบคุณนะคะ เลิศมากอ่ะ มีเขียนเดือนให้ด้วยอันต่อไปนะคะ คือเขียนมาเยอะมากช่วยด้วยไอ้ยะกาบิโนแบน ไม่ต้อง นี่สีชมพู มันคือฮูดใช่ปะใช่มันคือฮูด สีชมพูเชีย เราเป็นคนที่ได้ของสีชมพูเยอะมากซึ่งเราบอกไปหลายรอบมากว่าหนูไม่ได้ชอบสีชมพูแล้วแต่ว่าทุกครั้งทุกการทำงานไม่ว่าจะแบบถ่ายแบบหรือว่าจะได้อะไรก็ตามที่คนซื้อมาให้หรืออะไรมาให้เรามักจะได้สีชมพูเราไม่เข้าใจว่าหน้าเราแปะเขาสีชมพูไปหรือเปล่า แล้วคืออะไร อ๊ะอายใส่เสื้อสีชมพู ห้องสีชมพูด้วย แต่เราก็ อ่ะ ไม่รู้แหละ บางทีเราอาจจะเป็น 4EVE อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่บางทีเราเป็น 4EVE หรออะไรวะ งงนะ งงอยู่นะ อุ๊ย อันนี้เป็นรองเท้า เป็นรองเท้า เป็นรองเท้ายี่ห้อ 4EVE เป็นรองเท้าที่ 4EVE ใส่บ่อยมากใช่หรือว่าเราเปิดออกมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยวนะ เห็นสีแวบๆ เดี๋ยวนะ เห็นสีแวบๆเนี่ยเราได้สีชมพูอีกแล้ว <laughs> ได้สีชมพู
ใส่คู่กับเสื้อ
อุ้ย
อุ้ยสวย
เฮ้ย
สวย
อุ้ยแต่สวยนะ
สวย สวยชมพูแบบนี้สวย
แต่สวยมาก แต่ประเด็นคือ <laughs> สีชมพูอีกแล้ว
สวยลูกสวย
ฮัลโหล ฮะอะไรนะ อ๋อ ต้องชอบสีชมพูเหรอ อ๋อ แต่ชอบสีม่วงได้ใช่ไหม ได้ได้ได้เฮ้ย แต่ว่าสีชมพูจริงๆมันสวยนะ แต่ว่าแบบอยากได้สีชมพูแบบพาสเทลอะไรเงี้ย อ๋อ แกชอบชมพู4EVE ใช่ปะเอ้าเป็น ForAye เหรอ เฮ้ย เราเป็น ForAye เหมือนกัน จริงไหมเนี่ย เฮ้ย ชอบเพลงไหน เราชอบเพลงล่าสุดข้อยกเว้น เออ ดูได้ดูได้ เนี่ยดูใน YouTube ช่อง 4EVE ไง เข้าไปดูดิ ใช่ ล่าสุดก็มี Dance Performance มี Behind the Scene ด้วย ใช่ใช่ เมนใครนะ เมนอาไอจริงปะเนี่ย มีคนชื่ออาไอด้วยเหรอ รู้จักแต่เฮเยนะ อ๋อ เออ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 ได้ อ๋อ โอเค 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 ได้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  ไว้แบบมี onsite เมื่อไหร่เดี๋ยวไปเจอกัน ได้ อ๋อ นัดเจอหน้างาน ได้ แลกการ์ด ได้ได้แลกการ์ด โอเค ได้ได้ แค่นี้นะ บ๊ายบาย ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วสีชมพู <laughs> กล่องสีชมพูอีกแล้วตอนนี้คืออะไรหรอ แต่กล่องน่ารักจัง ข้างในก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน อุ๊ย นี่คืออะไร แป้งอเนกประสงค์หรือเปล่า มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ not for sale ด้วย not for sale ด้วย ใครส่งมาให้เนี่ย มันเขียน not for sale อ่านการ์ดกันละกัน To น้องไอ Happy birthday to you ขอให้เป็นปี 17 ขวบที่ดีมากๆขอให้เป็นปี 17 ขวบ อะไรนะ ของขวัญที่พี่ให้หวังว่าจะทำให้หนูมีความสุขเพิ่มขึ้นแบบ 360 องศา ฮะ พกพาไปได้ทุกที่แม้กระทั่งตอนอาบน้ำ เพราะถ้าตกน้ำน้องเขาไหว แต่ถ้าตกไฟไม่น่ารอด อะไรอะถ้าเสียงเพลงคือความสุขของหนู
นี่เหรอ
พี่จะเป็นความสุขของหนูมากขึ้น อะไรอะลำโพงเหรอ
นี่กล่องใส่
อะไรอะอันนี้กล่องใส่ แปลว่าลำโพงแหละ มันคือลำโพงชัวร์ๆป้าบๆแต่หนักมากเลยนะจ๊ะแปลกๆด้วยฮู้ว้าว เกินปุยมุย เกินปุยหรือเปล่าคือเราเห็นแบบเห็นบ่อยมากยี่ห้อนี้ลายนี้ เราจำได้ว่าเราเคยเห็นมันที่นี่ตอนที่ไปถ่ายแบบที่หนึ่งแล้วเขาก็เปิดเพลงแบบ
ลำโพงพร้อมขยายสัญญาณ
เพลง จำชื่อเพลงไม่ได้ไหน แกะให้หน่อยสีอะไรอ่ะ ฉันชื่อชบา ฉันชื่อชบาแก้วแล้วเธอล่ะ หนูต้องตอบว่าอะไรเดี๋ยวนะ ชบาแก้วแม่ชบาแก้วคู่กับใครเหรอ
ก้านกล้วย
กันกล้วยสวัสดีแล้วชื่อกันกล้วย วันที่15นี้ไม่สิ15นี้งานกาล่าวันไหนนะมันเข้าวันไหนนะแม่
15 ถึง 19 จะเป็นรอบพิเศษ ซึ่งจะมีงานกาล่าในวันที่ 15 และถ่ายรอบจริงคือวันที่ 23
เลิศตามนั้นค่ะทุกคน
ใครได้บัตรงานกาล่าก็เจอกัน
ฝากลิกะด้วย
ทุกคนต้องไปหาบัตรงานกาล่าเองนะ
อุ้ยสีสวยเวอร์อุ้ยสีอันนี้น่ารักสีเป็นแบบ อุ้ยมันแบบ
อ๋อแล้วอันนี้ก็กล่องใส่ไง
เฮ้ยคือเกินปุยมุยอ่ะ เฮ้ยแม่มันแบบ texture อะ กลิ่น อุ้ยแต่แบบว่าไป กลิ่นแบบ หอม <laughs> กลิ่นก็คือแบบก็กลิ่นเนี่ยแหละ
ห้าม
ห้าม
ห้ามหงาย
อะไรหรออุ้ยมันเธอเขียนอะไรกรุณาตั้งแนวนี้เป็นด้าน top view โอเคได้ทำไมอ่ะจริงจังนะคะกาวมันหลุดง่าย ตั้งด้านบนเป็น top view I 4 Eve แล้วก็ I 4 Eve คุยคือแบบเกินปุยมุยอ่ะโอเคเราจะต้องแกะแบบ แกะอย่างแล้วระหว่างงานกาล่าไปไหมไปครับ บอกได้ปะบอกได้แหละไปแหละไปครับใช่
ได้ ต้องหาบัตรกันเองนะไปจอง มา
เฮ้ยแม่หนูกลัว
ขออนุญาตหงายตอนแกะ
เฮ้ยแม่หนูไม่นะ
ไม่
จริงจังหรือเปล่าจริงจังหรือเปล่าเฮ้ยเราพลิกเร็วเราพลิก เลยเราพลิกแท่นไฟดอกไม้สด
มาแล้ว
ตุ๊กตุ๊กค่ะ อ๋ออันนี้คือมาจากโปรเจกต์เหรอพี่ที่ทำโปรเจกต์ให้ส่งมาใช่ไหม
อ๋อ
อะไรหรอ หนูกลัวนะอุ้ย น่ารัก มันคือไฟ ทุกคนรู้ว่ามันคือไฟ มีเขียนคำว่าไอ้กรณิตด้วยอ่ะ
ได้เลย
หุย เท่มาก แล้วอันนั้นคืออะไรหรอแม่
เป็นสติ๊กเกอร์แปะมั้ง
สติกเกอร์เหรอ เราต้องแกะแล้วแหละ เอ้ย มันคือพวงกุญแจหรือเปล่านะ อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักมากทุกคน เป็นลายผีเสื้อด้วย เราชอบผีเสื้อ
อืม
อุ้ย น่ารัก แต่นี้คือ อันนี้คืออะไรหรอ พวงกุญแจ น่ารักจัง เป็นพวงกุญแจ เอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนดีกว่า อุ๊ย น่ารักว่า เป็นพวงกุญแจแล้วก็แบบ เป็น ท้องฟ้า ยังอ่านไม่จบ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบคุณครับ
นี่มีอันนี้ด้วย
ไหนมีอันนั้น อุ๊ย อันนี้ก็เท่ อันนี้ก็เท่อีกแล้ว อุ๊ย น่ารักจัง มีอย่างนี้ด้วย อันนี้คืออะไรหรอ
มันเสียบไฟได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือนี่แน่เลยอ่ะ ที่ใส่โทรศัพท์ชัวร์ ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่ใช่ก็ต้องใช่แหละ มีแต่คนส่งของน่ารักน่ารักให้ จริงฮะ น่ารักทุกอันเลย ขอบคุณนะคะ น่ารักทุกอันเลยแฮะ สภาพกล่องคุ้นๆ สภาพถุงคุ้นๆ อุ๊ย ได้การ์ดตัวเอง ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับอานะคะ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานและเรื่องสุขภาพ ได้การ์ดตัวเองอีกแล้ว ดีออ เย่ เฮ้ย คือได้ดีออเลยอ่ะ อุ๊ย มันคืออะไรเอ่ย อุ๊ย น้ำหอม ได้น้ำหอม ได้น้ำหอมนะฮะทุกคน ได้น้ำหอม
ไม่ต้องแกะ
อ่ะไม่ต้องแกะหรอ โอเค โอเค อันนี้น่าจะลิปหรือเปล่า น่าจะลิป อันนี้น่าจะลิป ใช่จริงด้วย มันคือลิป ลิปติ้น ทารา ขอแกะดูหน่อย อันนี้อยากรู้ว่าสีอะไร อุ๊ย น่ารัก น่ารักนะ น่ารักนะ เฮ้ยสวย ขอบคุณนะฮะ แล้วก็คุณคนนี้อีกคนหนึ่งนะฮะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรวะ แกะบั้มไม่ได้จีซองไม่เป็นไรนะ พี่หาให้ครบแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ ใจเย็นๆนะ อุ๊ย เฮ้ย คือเกินปุยมุย โอ้ย เกินปุยมุย เกินปุยมุย อันนี้คือได้ทุกอันเลย คริสเตียนดิออร์ อุ๊ย เสื้อ ได้เสื้อ เป็นลายดอก เนี่ย เริ่มเลย คอนเทนต์วันสงกรานต์มาแน่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นสายอะไรสักอย่าง กับสายคล้องที่มีคำว่า Coronate เย้ ช่วงนี้เห็นงานเยอะ ของเลเวลมาให้ ใส่เล่เขาบอกอยู่ว่าใส่เล่นสงกรานต์ อ้าว อันนี้คือเดือนกุมภาถึงมีนา เมื่อกี้เราได้เมษาถึงพฤษภาไป อุ๊ย มีอันนี้ด้วย อู้ อ๋อ อุ๊ย คิมิโนโตะ ท้องฟ้าที่เดียวกัน วันนั้นคือวันที่บวงสรวง มีอันนี้ด้วย
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้อ่านเป็นโฟโต้บุ๊ก
กล่องสวย
เราแบบเรามีแฟ้มที่เอาไว้เก็บเขาเรียกว่าอะไร เก็บแบบ เก็บจดหมายทุกอย่าง
อันชั้นบนไม่มีนะ
อู้ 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 อุ้ยอันนี้มันคืออยากทำได้มากอะทำแบบเนี้ย มันต้องทำยังไง อยากทำบ้าง มีจดหมาย
เอออยู่ข้างในนั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยแกะอ่านเราแม่เอาไอ้นี่ไหม เอาแฟ้มมาไหมหนูกลัวจดหมายหายหนูจะได้เก็บใส่แฟ้มไปเลย
เก็บไว้ให้แยกให้แล้ว
โอ้ยแยกมาแล้วโอเค อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
อ่านนิดนึงก็ยังดี
เดี๋ยวนะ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  ฮึด ฮึดอันนี้คือแบบ มันมีที่ใส่อย่างนี้ด้วย คือเราต้องใส่ยังไงเหรอ ไม่น่าใช่วะ
หนุนหลังมั้งลูก เวลานั่งรถอ่ะ
มา พี่โจมาเหรอ 안녕하세요 สวัสดีน้องอะนี่เป็นการส่งของขวัญครั้งแรกของพี่เลย ยินดีที่ได้รู้จักน้องอะกับ4EVE นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกๆคน ขอให้น้องๆพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ น่ารัก และเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ตลอดไปนะ น้องอะพี่หวังว่าหนูจะชอบของขวัญนะคะ และก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับน้องนะคะคนเก่ง ตั้งแต่เริ่มติดตามพี่ก็เห็นพัฒนาการและความตั้งใจของหนู หนูเต็มที่กับทุกอย่างมากๆเลย เก่งจริงๆเลยเจ้าเด็ก น้องทำงานหนักมาก พักผ่อนเยอะๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Always support you นะ มาเติบโตไปด้วยกันนะ 4E for I ออโตเคชินจ้า
เข้ามานี่
ชินจ้าโอ
เงิน
โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เข้ามา นมสด
อุ้ย สิ่งนี้คืออะไร อู้ อู้โอ้เออไหนขออ่านก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน สาย Apple Watch ทุกคน เฮ้ย แม่ หนูขอ Apple Watch หน่อย ทุกคนแล้วประเด็นคือ มันไม่ใช่สายธรรมดา คือเราแกะถูกหรือเปล่า มันไม่ใช่สายธรรมดาค่ะ มันคือสายของ LGBT+ ด้วย อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เราจะแกะสาย แกะตรงนี้เลยเหรอ แม่มันแกะยังไงอะจำไม่ได้แล้วอะ แกะให้ผมหน่อยได้ไหม อุ้ยแต่ในนี้มีอีกอัน นี่นะคะมาจากคุณ มันคืออะไร กระต่าย เอ้ยมัน โอ้ อู้ มันออกมาได้ด้วยอะ คือเราสามารถมัดผมน้องได้เหรอ เราสามารถมัดผมน้องได้อ่ะเราจะใส่เลย
อ๋อ มันเป็นผ้า มันมีซิปอยู่เป็นผ้า
อ๋อ มันแกะอย่างนี้ ไอเราก็แกะซะ เฮ้ย สวยนะ เปลี่ยนเลยได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนไม่เป็น
แกะอันนี้ก่อน
แต่นู้นเป็นของอันนั้น
นี่ไงหนึ่งมันมีผ้า
อุ้ย
ข้างใน
ตุ๊กตา สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องอายขอให้น้องอามีความสุขมากๆ
ไม่แกะ
ได้กินของอร่อยๆเยอะๆ พักผ่อนให้
ว่า เอาผ้าไหนถูนี่ที่หมาพี่เล็กพี่รุ่นเดียว
มากอะไรอะ มากๆและขอให้โลกใจดีกับน้องอายมากนะคะ สักวันหนึ่งหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้กระตุยอีกแล้ว ได้น้องกระตุยเยอะมากเลย
ยก
น้องกระตุยตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วย
ไม่ถอด
เปิดออกมากลิ่นฟุ้งเลยจ้ะ
ไม่รู้มันเหยียบเข้ามา
อ๋อ มันคือนี่ไง ยิ่งสัมผัสยิ่งหอม หอมมากทุกคนอยากให้ดม ทุกคนได้ยินปะ ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ทุกคนมันหอม น่ารัก
แม่ก็ดู
น่ารักมาก อ่ะ ไปต่อ อุ๊ยไอ้นี่แน่เลย ไฟฉาย ไม่น่าใช่ไฟฉายแล้วใหญ่ขนาดนี้น่าจะกระติกน้ำมากกว่ามองยังไงเป็นไฟฉายแล้วอย่างแรก แม่เรามีกระติกน้ำใหม่แล้ว ไม่มีกลิ่น หรืออาจจะมี
เดียวก็
หัวแตกได้เลย กล่องคุ้นๆ กล่องเหมือน Google เลยแม่ อันนี้ Google ส่งมาปะเนี่ย กล่องเหมือน Google เลย อุ้ยไม่ใช่อ่ะ แต่กล่องเหมือน Google เลย
จากพี่แหม่ม
กล่องเหมือน Google
ของ
อะไรใบกำกับภาษี ใบกำกับภาษีด้วย ขออ่านก่อนเยอะ Happy Birthday นะคะป้าคนเก่ง จากพี่แมปอะไรนะ เห็นชอบฟังเพลงเลยคิดว่าน่าจะมากับหนู เอาละ เกี่ยวกับเพลง เริ่มเลยลำโพง โอ้ my god ลำโพงยี่ห้อเดียวกันแต่คนละสี มีถุงเหมือนกันด้วย มีถุงใส่ มีกระเป๋าใส่เหมือนกันด้วย คือเริ่มเลยเหรอ อ่ะอาย เก๋กูด แม่ห้องเราจะเสร็จเมื่อไหร่ เราจะตั้งลำโพงด้วยกัน2 อัน เราก็จะแบบ
ไม่ต้องแกะเหมือนกันไงลูก
อยากแกะอ่ะ นี่ เราได้2 อันแล้ว แต่เป็นคนละสี ดีนะ ได้คนละสี วิสีนี้ก็สวยนะ สีนี้ อย่างที่บอกว่ามัน คือกลิ่นของลำโพง <laughs> ก็ถูกต้องแล้วมันคือลำโพง แต่จริงไปแบบ ไปร้องเพลงคาราโอเกะได้กลิ่นเนี่ย อันนี้ของน้องอันดา อันดาไม่เข้ามาดูแล้วอะ งอนได้ปะอันดากดออกไปแล้วอะ งอนแหละ มันคือผ้านะคะทุกคน กลิ่นยังติดตุ๊กตาอยู่เลยอะ เจ้าอันดา อันนี้เราอ่านแหละ เราอ่านไปแล้ว คือจริงๆอันนี้เราเห็นไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเราแกะไปตั้งแต่วันแรกเลยนะจ๊ะ ปิ้วเหมือนสกุชชี่ปะ คือเท่จัง
ก็มีน้ำหอม
ได้แล้วก็มีน้ำหอม นี่นะฮะ
ฝาปิดอะไร
กลิ่นเป็นแบบ กลิ่นผลไม้ <laughs> ผลไม้ตะโกนผลไม้
อันนี้
อุ๊ย อุ๊ยตัวใหญ่มากทุกคน ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก มันคือมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะจำไม่ได้แหละ
พิงแพนเตอร์
โอ้ Hermes แต่ว่าเราใส่ไปแล้วอะจริงๆ Happy Birthday นะจ๊ะน้องอายมีความสุขมากๆขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่น่ามีของปะ
มี
เอามีเหรอ เย่ แต่เมื่อวานอะใส่ไปแล้วก็คือเห็นไปแล้วหมดทุกอย่างว่ามีอะไรบ้าง ก็คือได้มาวันแรกใส่เลยจ้ะ Hermes มันก็ดี Your love อะไม่ถอดแล้วมันอยู่ข้างใน เอาเป็นว่ามีกำไลมีต่างหูแล้วก็มีสร้อยคอนะฮะ แล้วสิ่งนี้คืออะไรอีกมันคือปากกาหรือเปล่ามันคือปากกาหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยจริงด้วยมันคือปากกานี่อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากอันนี้คือตุ๊กตาเฉยๆหรือว่าสามารถเก็บอะไรได้ นี่คือตุ๊กตาเฉยๆอ๋อนี่เราเลือกไซส์ได้ด้วยว่าจะเป็นสีอะไรเฮ้ยอย่างเท่อันนี้เป็นปากกาหมึกซึมด้วยนะเนี่ย ปากกาหมึกซึม เกินปุยมุ้ยขอบคุณนะฮะ เออ ชวบ
นี่ของพี่แอน
อันนี้ของพี่แอนเป็นน้าของหนูเองนะคะ
และอันนี้ของบ้านไออุ่นของอาอาย
บ้านแบบบ้าน official เลยเหรอ
อือฮึ
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรเหรอ มันคืออะไรอ่ะ1 บาทเอ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะมีเขียนอะไรกรณิตด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ทองคำแท่ง
ฮะ <laughs> จริงปะเนี่ย เฮ้ย แล้วมีเขียนคำว่าไอกรณิตอยู่ข้างหลังด้วย โอ้ยไอโปรเจกต์ อุ้ย เกินปุยมุย เกินปุยมุย
น้ำหนักกี่บาทอ่ะน้ำหนักกี่บาท
เกินปุยมุย1 บาท เกินปุยมุย น้ำลายไหลเลย
จากไหนอ่านให้เขาฟัง
จากไหนเขียนจากตรงไหนจาก อะไรอ่ะจากไอโปรเจกต์
อืม
ใช่ <laughs> อุ้ยช็อกอยู่จากไอโปรเจกต์ ค่ะ ขอบคุณค่ะหนูต้องเก็บไว้ยังไงหรอ มันแกะออกมาได้ปะ ไม่ต้องแกะหรอก
ไม่ได้
ไม่ต้องแกะเราเก็บไว้
ไม่ต้องแกะ
แล้วเราต้องเก็บไว้ไหนหรอ
ทั้งกล่อง ไปเก็บทั้งกล่องทั้ง
เก็บทั้งกล่องมันจะหายไหมอะ
นั่นแหละ
เราใส่ตู้เซฟไหมเราซื้อตู้เซฟมาใส่ เพื่ออันนี้อันเดียว
ปีหน้าเดี๋ยวเขาให้มาอีกเยอะแล้วค่อยเก็บ
แล้วก็ช่อดอกไม้
จริงเหรอพี่ไมค์ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมอุ้ยแฟนคลับเราเกินปุยมุ้ยอะ แฟนคลับเราเกินปุยมุ้ยอันนี้ก็คือดอกไม้นะคะ
ดอกไม้ของพี่กรณ์
หมดแล้วหมดแล้ว